คราวนี้นะผมจะดูดทั้งกองนี้ให้หมดเลยนะครับผมสาม สอง หนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องเครื่องดูดฝุ่นอีกแล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษมากเลยนะครับเพราะว่าขายกันในเมืองจีนถล่มทลายนะครับผมเป็นแบรนด์ชื่อว่า ShunZao นะครับผม ShunZao นี่เป็นแบรนด์ที่ cooperate กับทาง Xiaomi นะครับผมเรียกว่ามี award เต็มไปหมดเลยนะครับผมจะเป็น clean นู้น clean นี้สำนักนู้นสำนักนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขานะครับชื่อว่า ShunZao Z สิบเอ็ด Max นะครับผมเป็นตัวท็อปของเขารุ่นสุดของเขาเลยนะครับผมก็ผมขอทิ้งสเปคไว้แล้วกันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างแรงดูดอะไรขนาดไหนนะครับผมอันนั้นทุกท่านสามารถอ่านได้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพิสูจน์กันนะครับมาคุยกันทุกเรื่องเลยนะครับว่ามันดีขนาดนั้นจริงไหมนะครับผมทำไมคนจีนซื้อกันโอ้โหถล่มทลายอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วเขาก็กำลังจะมีการเพิ่มตลาดมาขายที่ไทยเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับผมก็ซึ่งพอทุกท่านเห็นกล่องนะครับผมทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่ามันถูก inspire มาจากแบบยุคนี้มากๆเลยนะครับผม vacuum cleaner แบบ wireless ยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับผมสไตล์อย่างนี้ทุกอันนะครับผมแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าความแข็งแรงนะครับผมของ material ต่างๆนะครับผมความใช้งานง่ายของมันนะครับแรงดูดของมันอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การเก็บการทำความสะอาดของมันนะครับผมส่วนใหญ่จะแตกต่างกันด้านนั้นมากกว่านะครับผมเรื่อง aesthetic ภายนอกนะครับผมหรือว่าการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนเหมือนกันทั้งตลาดเลยนะครับผมซึ่งผมก็จะมาคุยเรื่องนั้นกันนะครับว่ามันทำได้ดีขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับผมเรามา unbox กันนะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นการ unbox เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ShunZao Z สิบเอ็ด Max นะครับผมตัวท็อปของเขานะครับคือความที่ตัวนี้เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะครับผมเทียบกับในตลาดนะเป็นเพราะ accessory มันเนี่ยไม่ได้เยอะกับแบรนด์อื่นๆนะบางแบรนด์เนี่ยอย่างที่ตัวที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยโอ้โห <laughs> เต็มไปหมดเลยนะผมอันนี้เนี่ยก็จะมีแค่ specific นะครับผมหลายๆอย่างนะครับที่แบบว่าหลายๆท่านน่าจะใช้ทำความสะอาดเป็น mainstream อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมเรามาคุยเรื่องแต่ละตัวกันเลยนะครับตัวแรกของเขาเนี่ยจะมีดูค่อนข้างจะ futuristic นิดๆนะครับผมไม่นิดเยอะเลยนะครับผมแล้วผมมองว่ามันก็ใช้งานง่ายดีนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้การ control อะไรต่างๆตรง แอล อี ดี ตรงนี้ใช่ไหมครับผมตัวจอ แอล ซี ดี เนาะแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับผมใช้ control แบบเดียวเลยสองปุ่มหลักๆนะครับผมตัวแรกก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับคือตรงนี้นะครับก็คือกดก็คือเปิดปุ๊บมันก็จะดูดนะครับผม ปุ๊บ กดอีกหนึ่งทีก็คือปิดนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเลเวลทั้งหมดสามเลเวลนะครับผมก็คือเลเวลที่หนึ่งนะครับผมเลเวลที่สองปุ๊บเลเวลที่สามปุ๊บเลือกแค่นี้เองนะครับผมมีแค่สองปุ่มกดนะครับทั้งหมดนี้นะครับเราไปที่เลเวลแรกนะปุ๊บมันก็จะแรงอย่างนี้นะ อ่า มันก็จะมี status บอกนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับผมเพื่อเปิดนะครับเนี่ยนะมันจะมีบอกว่าตอนนี้แบตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความแรงของพัดลมอยู่เท่านี้นะครับถ้าเกิดผมปรับเป็นเพิ่มความแรงนะครับผมปุ๊บอย่างนี้มันก็จะแบบเห็นนะ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมปรับอีกทีนึงปึ้งเข้าไปนะมันก็จะบอกว่าตอนนี้ max เลยเต็มนะครับผมปรับสุดนี่นะครับผมโอเคนะครับกดปุ๊บปิดนะครับคราวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีที่ว่ามันแยกแบตเตอรี่นะครับผมสามารถแยกได้เลยนะครับก็คือว่ามีปุ่มตรงนี้นะครับผมมันจะเหมือนกับแม็กปืนเลยนะครับผมคือกดปุ๊บอย่างนี้ อ่ะออกมาอย่างนี้นะครับแบตเตอรี่เขาเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมคุณสามารถชาร์จได้ผ่านรูนี้เลยเสียบชาร์จนะครับผมซึ่งมันมีวิธีการชาร์จสองแบบหลักๆนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมก็คือชาร์จตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราใส่ปุ๊บมันแม็กปืนเลยนะครับก็จะมีขั้วอยู่ข้างล่างนะครับขั้วอยู่อย่างนี้นะครับอ่าก็ใส่ ล็อกนะครับล็อกก็กด กระดูดนะครับอีกปุ่มนึงที่ผมชอบมากเป็นการเป็นส่วนตัวเลยก็คือปุ่มข้างหลังตรงนี้นะครับผมเป็นปุ่มที่แต่ไว้เคลียร์นะครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเอาหลายๆท่านคงจินตนาการภาพว่าเออเอาแท้งตัวนี้ไปทิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเอาแท้งนี้ไปเปิดทิ้งนะไอ้ตัวนี้ไม่ต้องนะคือคุณถืออย่างงี้ใช่ไหมครับผมพอคุณถืออย่างงี้เสร็จปุ๊บขยะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมคุณเอาลงนี้ปุ๊บ กด <laughs> เห็นไหมมันก็ไหลลงอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากเสร็จแล้วนะคุณแค่ใส่เหมือนกับใส่แม็กปืนฉีดน้ำอ่ะกดปุ๊บอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับผมแค่กดปุ่มนี้เองครับข้างหลังเนี้ยนะเนี่ยผมชอบมากเลย เนี่ย <laughs> ทันทีเลยนะผมเข้าใจง่ายนะครับผมแล้วก็ใช้ง่ายนะปุ๊บจบแบบนี้เลยนะครับผมลงไปนะครับคราวนี้เนี่ยวิธีการถอดออกนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการจะถอดออกมาเช็ดนะครับมาอยู่ใกล้นิดนึงนะครับผมมันก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ให้ให้เห็นใช่ไหมครับอ่าแบบนี้นะครับคุณก็หมุนให้มันตามอย่างนี้นะครับปุ๊บ แค่นี้นะครับผมแล้วคุณก็ดึงออก ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น mechanism ล็อกเฉยๆนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วคุณก็กดปุ่มข้างหลังนะครับผมกดปุ่มข้างหลังปุ๊บก็จะขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการทำความสะอาดแบบ deep นะครับผมเอาออกมาอะไรประมาณนี้ฟิลต้องฟิลเตอร์อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถออกมาแบบนี้ได้นะครับเป็นทีละขั้นตอนเลยเนี่ย <laughs> นะดึงออกมาอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการทำความสะอาดตัวกรองของเขานะกรองฝุ่นต่างๆนะครับพอคุณทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณก็ใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้ให้มันตรงรอยนะครับผมปุ๊บเอาลงนะครับผมแล้วก็เอาฟิลเตอร์ใส่เข้าไปนะครับกลับเข้าไปแบบนี้ปุ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับกลับเข้าไปปุ๊บล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเสร็จแล้วก็ปิด จบนะครับมันใช้งานง่ายดีเนาะ <laughs> ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเออมันโอเคเลยนะผมอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับหลังจากที่ท่านเห็นไปแล้วนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมความลงความแรงนู่นนี่นั่นนะครับ air outtake อยู่ตรงนี้นะครับผมกดทีเดียวนะครับคุณไม่จำเป็นต้องกดค้างนะครับผมกดแค่ทีเดียวแบบนี้นะครับเนี่ยเข้าใจง่ายสบายๆนะครับโอเคนะครับตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น signature อยู่แล้วนะครับก็คือว่ามันจะเป็นตัวเสริมนะครับผมให้มันมีความยาวมากขึ้นนะครับไว้สำหรับคุณถูพื้นอย่างเงี้ยนะครับเวลาใส่ใช้งานนะมันจะมีตัวล็อกอยู่แล้วนะครับผมหลายๆแบรนด์ทุกๆแบรนด์เลยก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เขาทำออกมาเพื่อแบบเออให้มันใช้งานง่ายขึ้นนะครับผมก็คือใส่ปุ๊บอย่างนี้ เหมือนปืน snipe ในห้องผมไหม ใครดู vlog ผมนะออกกำลังกายพวกนี้ก็เนี่ยครับผม snipe ก็อย่างนี้นะครับเวลาถอดเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มนะครับเพียงแต่คุณใช้ดึงเอานะครับผมดึงอย่างเงี้ยนะปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ออกอย่างงี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีปุ่มไม่ต้องเป็นต้องอะไรนะครับเพราะว่าผมมองว่าเขาก็ออกแบบมาได้โอเคนะคือมีอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับพูดถึงความแข็งแรงของ build quality ต่างๆว่านะครับผมจะเคาะให้ดูแล้วกันนะครับคือแต่อย่างของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นนะครับผมดูไม่ดูไม่ fragile นะครับผมไม่ไม่ fragile หนักขนาดนั้นนะครับผมแต่ถามว่ามันเวลาถ้าลงไปลงไปแรงๆอะไรเงี้ยโอเคนะครับแต่ว่านะครับผมส่วนเรื่องน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบไปนะครับว่าเออบางคนชอบเบาๆไปเลยบางคนชอบแบบหนักๆนิดนึงอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมมองว่ามันอยู่ในเอ่อ range ของแบบว่าเออมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับตัวต่อมานะครับก็คือเป็นตัว signature ของเขาไปแล้วนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวการทำความสะอาดพื้นนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีการดีไซน์ที่ผมค่อนข้างจะชอบเป็นการส่วนตัวนะคือมันไม่ใช่แปรงเฉยๆนะเนี่ยคุณสังเกตแปรงไหมคุณเห็นแปรงไหมครับอันนี้เป็นแปรงแข็งๆนะครับผมแข็งๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณฟังเสียง นะค่อนข้างจะแบบตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวมันไม่ใช่ถูอะครับผมมันไม่ใช่ม็อบอะนะมันเป็นตัวขัดเลยนะครับผมนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นขัดอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะขัดไปขัดมาขัดไปขัดมาอยู่อย่างเงี้ยผมมองว่ามันเออค่อนข้างจะเยอะดีนะครับผมแล้วก็น่าจะขัดพื้นได้ดีนะเดี๋ยวเราจะมีการ test กันในเรื่อง performance ด้วยนะครับว่ามันดูดไปแล้วมันเป็นไงนะครับผมทำความสะอาดได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็พวกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะมีเป็นตัวขัดเหมือนกันนะครับซึ่งพวกตรงนี้ก็จะมีล้อตามปกติอยู่แล้วนะครับผมเป็นเหมือนกับทุกแบรนด์นะครับแล้วก็สิ่งที่มันดีก็คือว่านะครับมันไม่ใช่ motion ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้อย่างเดียวแล้วนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยอ่า คือแบบเต็มที่อะค่ะเอาแบบว่าริบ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 เต็มที่นะครับผมซึ่งเวลาถอดออกมาทำความสะอาดเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดมัน rolling มันใหญ่ขนาดนี้นะครับผมมันจะทำให้แบบเออการทำความสะอาดเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าอะไรต่างๆมันจะหมุนหมุนหมุนแบบไม่ได้หมุนเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะหรือหมุนเยอะเนี่ยมันก็สามารถออกได้ง่ายนะไม่ใช่แบบว่าพออะไรเล็กๆปุ๊บมันจะไอ้เส้นผมอะไรมันจะสามารถหมุนได้หลายรอบไงพอหมุนหลายรอบปุ๊บก็จะแน่นนะโอเคนะครับผมวิธีการทำความสะอาดของตัวนี้ก็คือว่านะครับคุณใช้เหรียญนะครับผมจะเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญห้าอะไรก็ได้นะครับผมหมุนทางนี้นะครับปุ๊บให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับผมพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถอ่าเขาจะบอกเลยนะให้ให้ดึงขึ้นนะครับปุ๊บอ่าพอดึงขึ้นอย่างนี้นะมันก็จะมี contact อยู่ตรงนี้นะครับแล้วคุณก็สามารถดึงอันนี้ออกได้ปุ๊บแบบนี้เลยนะครับผมอ่าออกมาแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะไม่ได้มีการถอดอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผมจะมีแค่นี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถถอดมาทำความสะอาดได้อีกทีหนึ่งนะครับผมแบบนี้เนาะมันจะเป็นตามไปเลยแบบนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าตรงนี้มันสามารถโดนน้ำโดนอะไรหรือเปล่านะครับผมหรือว่าโดนแล้วเช็ดได้ไหมเนี่ยหรืออาจจะเป็นแบบ contact เฉยๆอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นโน้ตให้แล้วกันนะครับผมก็ทำความสะอาดได้ง่ายแบบนี้นะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาตัวนี้แยกออกมานะครับผมแต่ตัวนี้ติดไว้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมโอเคนะเวลาใส่เข้าไปก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมกลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับปึ๊บ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ดูว่าตัวล็อกนะครับผมอ่ะตรงเนี้ยตอนนี้มันยังอยู่เดี๋ยวเกือบเกือบล็อกเลยเห็นไหมครับถ้าเกิดคุณต้องทำใส่เข้าไปคุณต้องอยู่นี้นะครับผมซึ่งก่อนใส่แล้วเนี่ยคุณต้องให้ make sure นะครับว่าตรงนี้มันอยู่ในมุมที่แบบเออมันเป็น open พอดีนะครับผมคุณถึงจะใส่ได้นะครับใส่อย่างเงี้ยปึ๊บนะครับแล้วคุณก็ใช้เหรียญล็อกนะครับ ปึ๊บนี่ก็คือจบแล้วนะครับผมก็คือจะค้างไว้อยู่อย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าคุณ force มันเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีการหักได้นะครับคือแบบบางทีมันก็ลำบากนิดนึงนะครับผม mechanism มันแปลกๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมมองว่าเออมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ดีนะครับผมแล้วก็เออดูเนี่ยแข็งแรงกำยำนะครับผมผมขอให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับผมตัวต่อไปนะครับอ่าเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยไว้ใช้ทำความสะอาดพวกโซฟาอะไรโดยเฉพาะนะครับผมแต่ไม่สามารถลงไปในที่ที่มันลึกได้นะครับผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยนะครับไว้ปุ๊บอย่างเงี้ยโดยเฉพาะนะปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะครับกับโซฟานะครับผมข้างในก็เป็นหมุนอย่างนี้ซึ่งมันก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเป็นอย่างงี้นะปุ๊บ อย่างนี้มานะครับผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับผมทำให้มันสามารถแบบไม่ต้องมี contact ไม่ต้องมีอะไรนะครับผมก็คือเป็นทำความสะอาดจากตรงนี้ได้เลยนะครับพวกไรฝุ่นอะไรอะไรต่างๆนะถ้าเกิดมันค้างอยู่เนี้ยก็สามารถแกะออกมาได้ง่ายนะครับแบบนี้ดีไซน์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกเป็นเว้นเฉยๆนะผมแต่มันไม่ใช่ทะลุนะอ่ะนะครับผมแต่ลงแรงๆก็แตกแน่นอนนะตรงเนี้ยนะ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดพูดถึงงานของเขาแล้วอะไรพวกนี้ซึ่งพวกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการกาวมาอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมเข้าใจได้นะครับเพราะราคามันถูกมากนะครับผม เจ็ดพัน ถ้าเกิดเทียบกับฟีเจอร์ที่มันมีนะครับผมคือปกติแล้วตัวพวกนี้ราคาจะอยู่ที่มัน หมื่นสาม หมื่นสี่ ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับก็พวกงานแปะงานเนี้ยอะไรพวกนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าความที่ราคามันหารกันครึ่งต่อครึ่งแบบนี้นะครับผมก็ต้องมีหลายๆอย่างที่ sacrifice ไปนะครับโอเคนะใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับคุณจะหมุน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 จนมันล็อกสามารถล็อกได้เลยก็ได้นะครับเนี่ยปึ๊บอ่ะอย่างนี้นะครับผมแล้วคุณก็ใช้เหรียญ ปึ๊บเรียบร้อยล็อกสนิทนะครับผมตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวทำความสะอาดพวกอะไรเล็กๆแล้วนะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีการขึ้นการลงนะครับผมตัวนี้เพื่อจะป้องกันตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวแปรงนะครับผมตัวนี้คนจะขึ้นลงได้นะแต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับซึ่งไอเนี้ยก็ใช้ไว้ใช้ดูดแบบพวกแบบช่วงอะไรเล็กๆนะครับผมหรือว่าทำความสะอาดในซอกเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับพวกตุ๊กตาหรือว่าพวกแบบซอกแบบตะกร้าหรือคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับผม ตามโต๊ะคอมพวกเล็กๆพวกนี้ตรงนี้ต้องใช้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูให้ดูนะครับก็จะเป็นตัวแขวนกำแพงนะครับผมซึ่งตัวแขวนกำแพงเนี่ยมันจะเป็น combo ของเขานะครับผมวิธีเขาฉลาดมากเลยนะในการ save cost นะครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยแขวนกำแพงเนี่ยเขาจะมีวงจรข้างในด้วยนะครับผมมีวงจรข้างในแล้วเนี่ยก็จะสามารถมีตัวชาร์จตัวนี้ให้เลยนะครับชาร์จได้ทันทีนะแต่ตัวนี้เนี่ยฉลาดนะครับก็คือว่าเขาเอาสายชาร์จของเขาเนี่ยเห็นไหมครับอ่ะสายชาร์จของเขาเนี่ย แล้วก็มีตัวล็อกตัวหนึ่งเนี่ยนะมีตัวล็อกนี้ตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมใส่เองนะเราแต่ว่าใส่ไม่ยากหรอกนะครับเราเสียบทะลุเข้าไปแบบนี้นะครับผมพอทะลุเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ปุ๊บล็อก เนี่ยพอล็อกแบบนี้ปุ๊บ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ล็อก <laughs> โอเคนะครับผมอย่างนี้นะครับผมเขาจะบอกเลยนะครับว่าอ่าอันนี้เป็นอันนี้ล็อกเป็นอันนี้ปลดล็อกเป็นอันนี้ล็อกนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นทางปลดล็อกไปก่อนนะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับผมเป็นปลดล็อกนะครับเสร็จแล้วก็ปุ๊บล็อกเนี่ยวิธีเขาฉลาดไหมพอทำอย่างนี้ปุ๊บนะครับผมคุณแขวนไว้บนกำแพงอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีอย่างเงี้ยเห็นไหมมีดุ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการชาร์จเนี่ยคุณก็วางแบบนี้ไปเลยนะครับผมตัวเครื่องนี้นะครับผมคุณวางลงอย่างเงี้ย มันก็จะชาร์จทันทีนะครับผมเนี่ยพอมันเข้ารูชาร์จในทันทีเลยนะเห็นไหมเนี่ยคุณเสียบกับกำแพงใช่ไหมครับผมกำแพงคุณอยู่เงี้ยมันก็จะไว้อย่างนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะไม่มีแขน accessory ต่างๆนะคุณก็ใส่ไว้เก็บได้แค่อันเดียวอย่างนี้นะครับผมคุณจะออกก็คือปุ๊บอย่างนี้นะครับผม อย่างเงี้ยมันจะชาร์จได้อัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นวิธีความฉลาดของเขานะครับผมในการ save cost นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะวางแบบนี้เลยนะครับถามว่าความแข็งแรงมันนี้ขนาดไหมเรื่องความหนาของพลาสติกเรื่อง build quality อะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่ามันเป็นชั้งชั้งเดียวไงมันไม่ได้แบบมีขาไม่ได้มีอะไรออกมานะมันก็จะเป็นตรงเนี้ยโอเคนะครับผมเข้าใจง่ายนะครับคราวนี้นะครับผมเรามาดูเรื่องการทำงานของแต่ละตัวกันบ้างนะครับซึ่งคุณสามารถนะครับผมต่อตรงๆเลยก็ได้นะครับผมสมมติคุณต้องการจะต่อสองหัวนี้นะครับเป็นหัว original นะครับผมกับหัวกับตัวแม่ของเขานะครับเสียบ ปึ๊บจบนะครับผมอันนี้ต้องการทำงานบนโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับเวลาถอดก็เหมือนกันง่ายๆนะครับผมปึ๊บ ถอดออกนะครับผมวิธีการถอดเขาเออง่ายดีนะครับใส่ก็ปึ๊บอย่างนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องกดปุ่มอะไรนะปึ๊บใส่อย่างนี้นะครับคราวนี้เรามาดูการหมุนของมันบ้างนะครับเวลาคุณกดปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่า จะได้ยินเสียงเห็นไหม อันนี้คือเบาสุดนะครับผมเบาสุดจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการ test ด้วยนะครับพอคุณทำความสะอาดก็ทำไปอย่างนี้นะครับผมกดแล้วก็อย่างเงี้ย เป็นการขัดนะครับผมอ่ะตัวต่อมานะครับขัดออกมาปุ๊บก็เป็นตัวทำความสะอาดแบบเล็กๆแล้วนะครับตัวเล็กๆก็เหมือนกันนะครับปุ๊บวิธีการหมุนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเบาสุดนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ แบบนี้เข้าใจง่ายๆนะครับผมออกก็ปึ๊บแค่นี้นะครับ accessory ตัวสุดท้ายนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวการทำความสะอาดซอกโดยเฉพาะนะครับผมพวกซอกโซฟาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกแบบเป็นพลาสติกล้วนนะไม่มีการใส่ไฟไม่มีอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเสียบใช้งานปุ๊บเนี่ยพอเวลาคุณทำความสะอาดแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นซอกข้างในนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีไฟนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว standard อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ทำงานดูดฝุ่นตรงโซฟาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะให้ accessory มาครบมากๆเลยนะครับผมเห็นแต่ว่าขาดแค่ตัวแบบ extend หลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนั้นคือ additional แล้วนะอันนี้คือแบบเป็น standard นะครับแล้วราคามันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดพัน เจ็ดพัน แบบตลาดแบบว่าห่างหั่นครึ่งเลยนะครับผมคือตัด cost แบบครึ่งนึงไปเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าค่อนข้างจะ brutal มากๆเลยนะครับผมแบรนด์อื่นขายกันหมื่นกว่านะครับผมให้นี่ตัดเจ็ด เจ็ดพันไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมที่เมืองจีนเขาค่อนข้างจะขายดีนะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับผมราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็มี accessory ค่อนข้างจะครบนะครับผมในการทำงานแบบ standard อยู่แล้วนะครับผมส่วน session ต่อไปนะครับผมเรามาคุยเรื่อง performance กันบ้างนะครับโอเคนะผมแล้วก็เป็นปืนไรเฟิลนะปึ๊บ หานะครับเรามาคุยถึงเรื่องการทำความสะอาดโซฟาก่อนนะครับผมอ่ามันจะมีตัวหนึ่งนะครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครทำความสะอาดโซฟาโดยการใช้อันที่ยาวขนาดนี้หรอกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี accessory เสริมนะครับผมให้แบบว่ามันสั้นหรือว่ามันสามารถแบบยืดหยุ่นได้นะครับก็เปลี่ยนไปนะครับผมปุ๊บอย่างนี้นะครับเขาจะให้ใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับใส่ ปุ๊บไปแบบนี้นะครับผมอ่ะตากล้องมาใกล้ๆนะครับก็เป็นตัวโซฟาธรรมดาอย่างนี้นะครับผมที่ผมแม่ผมใช้ดู Netflix นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เนี่ย แต่เนี่ยผมมองว่ามันง่ายไปหน่อยนะครับก็เราจะเพิ่มความแรงนะครับผม เป็นสุดเลยนะครับ ความแรงสุดนะครับความแรงสุดเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแบบติดเลยนะครับเห็นไหม คุณไม่จำเป็นต้อง trigger ตลอดเวลานะครับผมเนี่ยเนี่ย แต่ว่าความที่มันมันก็ทำได้แค่ surface area ที่แบบว่ากว้างๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ พวกตรงนี้ก็จะเก็บให้เรียบเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องค้าง trigger ไว้เลยนะครับมันเมื่อยมือนะก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยคุณเห็นฝุ่นไหมคุณเห็นฝุ่นไหม <laughs> ฝุ่นหมุนๆอยู่เลย <laughs> เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่า complain อย่างหนึ่งของผมก็คือว่านะครับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่หมดค่อนข้างจะเร็วนิดหนึ่งนะครับผมอ่าเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละจากเมื่อกี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมผมยังไม่ทันดูดอะไรมากมายเลยนะครับผมเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแบตมันจะหมดแล้วด้วยมันเลยลงเร็วนะครับโอเคนะครับผมเรามาสู่ section performance กันบ้างนะครับอันนี้คือเกลือทั้งหมดนะครับผมที่ผมเทเละเทะเลยนะครับผมผมจะแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับผมผมจะส่วนหนึ่งเนี่ยไปอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับอ่ะเอาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับคือผมอยากจะรู้ว่านะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีสามระดับใช่ไหมความแรงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณปรับระดับแบบเบาสุดเนี่ยมันดูดได้หกสิบนาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณปรับระดับแบบสุดเลยนะครับผม max สุดเนี่ยมันได้แค่แปดนาทีเองนะครับผมคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าไอ้ max สุดเนี่ยมันกินแบตขนาดนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องเปิดไหมอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคนะพอเมื่อกี้แบตหมดไปเรียบร้อย <laughs> ตอนแรกๆง่ายๆเนี่ยจะเป็นโซนนี้ก่อนนะครับผมผมจะปรับเป็นเบอร์หนึ่งก่อนนะครับผมโอเคนะเบอร์หนึ่งนะครับสาม สอง หนึ่ง ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเบอร์หนึ่งก็โอเคนะครับผมมันก็สะอาดระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมอ่ะเรามาเปรียบเทียบกันนะครับผมผมเปลี่ยนไปเบอร์สองนะครับสาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับก็ผมมองว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยก็เกือบได้นะครับผมเห็นนะเห็นเบอร์หนึ่งไหมครับยังเหลือแบบเศษๆเล็กๆอยู่เลยนะครับผมเบอร์สองเนี่ยก็เหลือน้อยลงนิดหน่อยนะครับอ่ะเรามาดูเบอร์สามกันนะครับผมผมมองว่าเบอร์สองเนี่ยโอเคนะครับเบอร์สองไปเลยที่แบบเออคุณควรใช้นะครับผมเบอร์สามเนี่ยมันจะกินแบตเยอะจนเกินไปนะครับผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สามนะครับผมสาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปว่าอันนี้เนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับผมในการถอดเพราะมันเต็มนะครับผมผมไม่อยากให้มันทะลักนะครับก็กดแค่ปุ่มนี้ปุ๊บ ใส่จบเรียบร้อยนะครับผมหนึ่งกองนะครับก็ใส่กลับเข้าไปใหม่โอ้โหเสียงแม่งอย่าง satisfy เลยปุ๊บล็อกนะครับผมเบอร์สามนะครับสาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับตัวนี้เลยก็คือว่านะครับถึงแม้ accessory เขาจะไม่ได้เอ่ออลังการมากมายเยอะอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าพอเวลาถึงมันทำความสะอาดจริงๆแล้วเนี่ยมันทำความสะอาดตรงร่องได้ดีนะครับผมพวกตรงร่องเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่เกี่ยวกับแบบกระจุยกระจายอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วมันมีน้ำหนักพวกเนี้ยอย่างเช่นไอ้พวกทรายพวกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูดให้ดูนะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องการดีไซน์ของตัวแปรงข้างล่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็คือว่าคุณต้องหลายทีหลายทีหน่อยนะครับผมเพื่อให้มั่นใจนะแต่ว่าพอมันเหมือนกับว่ามันมีการขัดมีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมถือว่าโอเคนะผมแต่เพียงแต่ว่าเราต้องย้ำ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 นิดนึงนะครับคราวนี้นะผมจะดูดทั้งกองนี้ให้หมดเลยนะครับผมโดยการใช้คือผมไม่ค่อยแนะนำตัว maximum ความแรงมาก maximum เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้ได้แป๊บเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเบาสุดเนี่ยมันจะใช้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับเอาเป็นตัวกลางๆแล้วกันนะผมขออนุญาตดูดกองนี้เนี่ยด้วยกลางๆเลยแล้วกันนะครับผมถ้ากล้องพร้อมนะครับผมเดี๋ยวผมดูดอันนี้กลับก่อนอันนี้คือ maximum นะครับผมดูด maximum ไปก่อนนะครับสาม สอง หนึ่ง นี่คือเต็มนะครับผมพอเต็มเสร็จแล้วก็ถอดปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มนี้นะครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็บรรจุแม็กใหม่นะครับปุ๊บสาม สอง หนึ่ง เนี่ยผมชอบที่ว่าแบบเนี่ยสามารถอย่างนี้ได้นะเห็นไหม มันง่ายครับผมมันมันไม่ใช่แบบ motion เดียวที่มันขึ้นลงได้อย่างเดียวมันอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะดูดแบบไม่ได้หนักขนาดนี้นะผมมองว่าแค่ระดับสองนี่ก็พอแล้วจะใช้ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าแรงมันไม่ drop นะครับผมมันไม่ใช่แบบว่าแบตจะหมดแล้วแรงมัน drop แบตจะหมดแล้วแรงมัน drop นะครับผมถ้าเกิดมันหมดมันคือดับไปเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับผม